Yeah. Yeah. My jet rap sport. Yeah. Uh, just right there, sharp up here. Got my J. Let's do it. Pajero Sport, we roll through fire.
หล่อครับ ใหม่ครับ เอี่ยมขนาดไหนฮะ ลองดูครับผม สติกเกอร์ ยังไม่ลอกเลย เขาบอกว่าใหม่แกะกล่อง ใหม่แกะกระดาษ โอ้โหฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม อะไรครับที่ไม่ใช่เรื่องง่าย คนผู้ชมอาจจะถามว่า อะไรไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลูกค้าคันนี้นะต้องเล่าเท้าความมันก่อนนะ นี่เป็นนายหัวจากสุราษฎร์ธานีนะครับผมไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนนะครับผมไม่เคยพูดคุยพบปะกันมาก่อนนะครับ แต่ลูกค้าไว้ใจให้เราได้ดูแลรถครับผม ติดตามจากช่อง YouTube ของเรานี่แหละนะครับ ติดตามผลงานจากของเราว่าเราทำ Mu-X สวย เราทำ Mu-X หล่อ โอ้โหฮะ ก็ step ของเราบอกแล้วฮะ บอกไม่ หล่อไม่ส่งให้แน่นอนครับผม ไม่หล่อไม่เสิร์ฟ นี่เป็นไงฮะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนนะครับผม วันนี้มาอยู่ที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะฮะ อยู่แยกสวนสมเด็จ ปากเกร็ดนนทบุรีที่เดิมครับผม ริมถนนติวานนท์นะฮะ วันนี้ผมพามาชมกับรถที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นประจำช่องของเรานี่แบบเยอะจริงๆฮะสำหรับ Isuzu Mu-X ครับ วันนี้มาในโฉมของ ตัว อาร์ เอส นี่ท้าย อาร์ เอส อีกหนึ่งลำนะฮะ คันนี้นะครับต้องเท้าความก่อนลูกค้าซื้อรถทางออนไลน์นะครับ ซื้อรถจากกรุงเทพนะครับ ซื้อรถโซนแถวประชาอุทิศ โอ้โหฮะ ก็ทักเพจเข้ามาครับ ทัก inbox เข้ามาว่าอยากแต่งรถ ตอนแรก จองล้ออย่างเดียว บอกเลยครับว่าลูกค้ามาจำล้อมาอย่างเดียว ชุดเดียวฮะ ไม่คุยอะไรต่อเลยครับผม ผมก็บอกว่ามีของเลยครับผม โอนปุ๊บ โอ้โห บอกไวมากครับ สองอาทิตย์ครับ ลูกค้าได้กำหนดการรับรถแล้วนะฮะ ก็โทรมาคุยแนวทางการตกแต่งกับผม ผมก็ให้ข้อมูลไปนะครับว่าอยากได้แบบไหนลูกค้าก็คุยจินตนาการ อยากได้อารมณ์นู้นแบบนู้นแบบนี้ครับ ลูกค้าก็ list รายการแต่งมาให้ โอ้โหฮะ ไม่ได้ list แค่นี้ครับ list มาประมาณนี้ครับ โอ้โหบอกคันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอน ทุกอย่างเน้นแท้เน้นดีหมดทุกจุดจริงๆครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวกันก่อนว่าใช้อะไรบ้าง มีอะไรบ้างอุปกรณ์ตกแต่งที่จะใส่คันนี้ แต่ความมั่นใจความน่าเชื่อถือบอกเลยฮะ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ การดูแลลูกค้าผมบอกเลยครับ ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับดูแลรถลูกค้าเหมือนดูแลรถตัวเองนะฮะเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราควรยึดถือในการปฏิบัติสำหรับการทำรถของลูกค้านะครับจะไม่มีอะไรดีไปกว่าเหมือนทำรถตัวเองนะผมบอกแล้วว่ารถตัวเองทำดียังไงรถลูกค้าต้องทำดีอย่างนั้นผลงานจะประจักษ์เองนะฮะเรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาสำหรับ ลูกค้าแต่ของให้ได้ของที่มีคุณค่ามีคุณภาพนะครับเพราะว่าบางครั้งรถคันหนึ่งก็กว่าจะ เขาเรียกอะไรกว่าจะซื้อกว่าจะได้มามันก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตกแต่งอุปกรณ์ใส่เพิ่มสมรรถนะนะครับควรจะดูแลลูกค้าให้ได้สมกับราคาที่ลูกค้าจ่ายนี่ฮะมาดูก่อนนะว่าคันนี้เป็นตัวไหนอะไรยังไงนะฮะตัวนี้เป็น อาร์ เอส เดิมๆนะครับนี่ผมเอารถสไลด์ไปรับมานะจากโชว์รูมเลยนะครับลูกค้า request มาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่าสไลด์พี่จัดให้เอารถไปรับให้พี่หน่อยนะครับผมก็ดูแลให้นะครับไม่ต้องกลัวเราก็ดูแลลูกค้าถึงที่เลยไปรับแต่เช้าเลยวันนี้ไปรับมาเจ็ดโมงครึ่งนะมาถึงร้านตอนนี้ก็สิบโมงพอดีเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแสดงกันวันนี้นะฮะก็มาดูรถกันก่อนรถจะเป็นตัว Isuzu Mu-X Type อาร์ เอส ตัวนี้เป็นสีเทาไอเกอร์นะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับก่อนจะไปดูกันอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์ก่อนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนิดนึงว่า ช่องของเรามีอะไรใหม่ๆมานำเสนอกับฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ ใครเพิ่งเข้ามาชมกับช่องของเราก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราฟ้าเจริญยางยนต์และจะเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งที่เป็นแนวทางการตกแต่งรถให้ คนที่จะซื้อรถรุ่นนี้นะครับหรือว่ารุ่นไหนๆนะครับเป็นแนวทางการตกแต่งว่าใช้อะไรบ้างราคาอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงอ่าเดี๋ยวเราจะมีบอกเป็นรายละเอียดให้นะครับสำหรับ คนที่มีงบประมาณเท่าไหร่อ่าทักมาคุยกับเราได้นะครับคุมงบได้เราจะจัด ของดีมีคุณภาพให้สมกับราคาที่ลูกค้าจ่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราฝากติดตามชมกับคันนี้รับรองทีเด็ดแน่นอนในหัวสุราษฎร์บอกเลยว่าในหัวของจริงเดี๋ยวรอชมครับกับ Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบห้า Type อาร์ เอส จับทีมงานฟ้าเจริญยางยนต์รับเข้าฟาร์มหนึ่งคันคอยติดตามชมสักครู่เดียวครับผมบาย
Uh, just right there, sharp up here. Got my tray. Hester. Pajero Sport, we.
อุปกรณ์ตกแต่งอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับ Mu-X Type อาร์ เอส นี่ใส่ได้ทุกรุ่นแหละแหมเราก็ว่าไปเรื่อย Type อาร์ เอส อันนี้เป็นไฟคาดเอวครับเขาเรียกว่าคาดเอวคาดกลางนะครับตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะนี่ของ Free From มานะฮะ สามารถมาติดตั้งกันได้นะครับที่เราเนี่ยฮะก็รื้อออกหมดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการติดตั้งให้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่เราขายอ่าตัวนี้ สนใจมาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปใส่ก่อน
Toyota traction, smooth like butter, no slip, no slide, even through the gutter. F J Y Wilchot, the mod game's boss. Fix your style up, no matter the cost. Staff got skill, the vibes on point. Best in the game when you wanna anoint. This Pajero's a legend, not just a ride. Mountain City, we slide with pride. Lift kits, tints, whole new kit. When I pull up, yeah, they feel Pajero Sport, we roll through fire and dirt. Vegewheel rims, yeah, we flex with no hurt. Toto your grip, hold it.
เลี้ยงของเรียบร้อยฮะ เรามาดูกันนะ ชุดในหัวสุราษฎร์บอกเลยว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบฮะลูกค้าบอกขอแบบชุดใหญ่ๆไฟกระพริบหน่อย จัดให้หน่อยฮะแล้วเราจัดให้บอกเลยว่าหล่อแน่นอนคันนี้ฮะ เรามาดูรายละเอียดกันว่าลูกค้าใส่อะไรบ้างครับ เริ่มต้นจากอะไรดีก่อนล่ะครับผม <laughs> ผมก็อธิบาย เยอะไปหมดเลยฮะ วางเต็มไปหมดเลย ไม่รู้อะไรมั่งเยอะแยะหมดเลยฮะ กับสเต็ปแบบนี้นี่เรามาดูกันอ่ะเริ่มต้นจุดหลักๆก่อนแล้วกัน เป็นล้อกับยางก่อนแล้วกันนะครับล้อนะครับเป็นล้อ vagewheel Four Forming อ่าเป็นล้อ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง สีดำเงาสี V Black นั่นเองครับผม นี่ล้อสวยๆแบบนี้ สไตล์หล่อเหลาแบบนี้บอกเลยว่า ก้านมันโล่งๆไปนะ นี่เป็นไง ก้านมันโล่งๆไปนะ เดี๋ยวเรามีวิธีแก้การล้อโล่งนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้เลยทันทีวันนี้ฮะวันนี้มาพร้อมยางนะครับ โตโยต้า เอ ที สาม นะครับ วันนี้จะไซส์พิเศษหน่อยนะ เป็นไซส์แปลกนิดนึงฮะจากที่เราเคยทำไปนะ ลูกค้าบอกอยากได้แน่นๆ เต็มๆนะครับ เราก็จัดให้ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ ลูกค้าอยากได้เราก็จัดไป อย่าไปเขาเรียกอะไรอย่าไปยึกยัก อย่าไปนำเสนอนะลูกค้าอยากได้ต้องจัดให้เขาเรียกว่า ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนี่เป็นไงฮะลูกค้าต้องการครับ ความหนาของยางขึ้นไปนิดนึงนะครับ ใส่เป็น สองหกห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบอ่าก็จะเป็นตัวหนังสือขาวเช่นกันนะครับ ลักษณะโครงสร้างยางก็เหมือนกับ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นั่นเองครับ แต่ยางจะแก้มจะหนาขึ้นมานิดนึงอ่าก็เป็นความสูงที่อวบอิ่มเขาบอกแบบนั้นฮะเป็นตัวหนังสือขาว white letter เหมือนกันนะครับ เป็นยาง made in Japan Toyota สองหกห้า ห้าห้า ยี่สิบ คันนี้นะครับล้อยางผ่านไปนะครับ เรามาดูช่วงล่างกันก่อนเนาะช่วงล่างกันก่อนนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็จะเป็นชุด Profender เซตจากฟ้าเจริญยางยนต์นะฮะเซตจากเรานี่ครับเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับ โช้คจะเป็นโช้ค Profender หน้า Queen Series ครับนี่นะฮะเป็น Queen Series แบบนี้ครับปรับ สิบหก ระดับนะตัวนี้นะครับสไลด์กระบอกเตี้ยสูงได้นะครับ สามารถโหลดได้ถึง สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ทั้ง Mu-X ใส่ได้ทั้ง D-Max นะตัวนี้ D-Max จัดทรงก็ลงตัว Mu-X จัดทรงก็โดนใจอ่ากับ Profender Queen Series นะครับ ตัวนี้ปรับได้ สิบหก ระดับนี่ปรับตรงนี้นะครับนี่การปรับก็จะปรับตรงนี้นะครับ สามารถสไลด์กระบอกได้ก็คือตรงนี้สไลด์เตี้ยสไลด์สูงได้นะครับ แต่ว่าจะได้ค่าความสูงได้แค่ standard นะครับสำหรับโช้คชุดนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็น piggyback นะครับเป็น sub tank ปรับแปดนะครับ piggyback ก็จะเป็นกระบอก sub tank ที่ติดกับกระบอกโช้คแบบนี้นะครับ มีด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เป็นสเปคโหลดนะแต่ตรงรุ่นนะครับเนี่ยสเปคโหลดตรงรุ่นจะเป็นแบบนี้เห็นไหมอ่า อันนี้ด้านซ้ายนะครับอ่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านขวานะครับ channel A อยู่ด้านซ้าย channel B อยู่ด้านขวาอ่าจัดไปนะฮะสปริงโหลดก็จะเป็น progressive นะครับโหลดได้ หนึ่งจุดห้า หรือ สอง นิ้วในเซตเดียวกันนะครับ ส่วนชุดปีกนกปรับองศานะครับ ก็จะมีเป็นของ Profender เหมือนกันครับ ตัวนี้แก้ปัญหาอาการ กินยางของ ยางรถยนต์นะครับ ตัวนี้ทำมุมล้อให้ได้ค่า standard มากที่สุดนะครับ สามารถปรับ ค่าตั้งศูนย์ได้ใกล้เคียงกับ standard หรือทำเท่า standard ได้เลยนะครับ เพราะว่าระยะปีกนกจะยาวขึ้นนะตัวนี้จะเป็นของ Profender นะครับนะนะครับ ส่วนลูกหมากกันโคลงตัวนี้ก็จะทำค่ามุมองศาของลูกหมากกันโคลงให้ระยะ standard นี่สามารถปรับสั้นยาวได้เห็นไหมฮะเราก็ตั้งตามสูตรของเราได้เลยนะครับ อ่าส่วนลูกยางกระแทกนะครับ มีในชุดให้นะครับ ก็จะเป็นตัวเตี้ยนะครับแบบนี้นะครับ ของเดิมจะยาว เราทำให้มันเตี้ยลงเพื่อไม่ให้มันชนกับคัสซี หรือว่าชนกับปีกนกในด้านหน้านะครับ จะได้ลดอาการกระด้างนะครับ มันจะไม่กระด้าง มันจะนิ่มนวลเหมือนรถเดิมๆ standard นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นชุดวัดลมยาง Steelmate นะครับนี่เตือนได้นะครับลมอ่อนยางรั่วสามารถเตือนก่อนที่มันจะแบนนะครับ สามารถซ่อมแซมก่อนได้เห็นไหมจะมีค่าบอกนะครับนี่ Steelmate นี่ Solar Power ที พี เอ็ม เอส ก็คือเซ็นเซอร์ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับอ่าตัวนี้เจ๋งๆ ตัวนี้แจ๋วแนะนำนะครับ แล้วก็น็อตล้อนะครับ FJY นะ Racing ตัวนี้ทนแน่นอนครับ สีดำชุบ anodize โครม โอ้โหดำๆแบบนี้ของดูมีพรีเมียมมากๆครับ เห็นไหมน็อตล้อก็จบแจ่มได้แล้วอ่ามาดูยารักษาอาการล้อโล่งกันดีกว่า โอ้โห ตัวนี้ บอกเลยว่าโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะ มหึมาใหญ่โตมโหฬารนะครับ กับชุดเบรกพานาเมล่าโอ้โห สีเขียวมุกทองตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะทำเป็นมุกทองนะครับนี่ออกจะดูแบบเลมอนเลมอนหน่อย แต่ว่าโดนแดดจะเป็นออกสีทองออร่าออกมากนะครับตัวนี้เป็นเบรกแท้ custom นะครับ ตัวนี้หลังนะครับอ่าส่วนตัวหน้าจะใหญ่ๆแบบนั้นเลยฮะ คันนี้ ใส่แล้วดูเต็มแน่นอน เพราะว่าจานตรงนี้เลือกเป็น สี่ร้อยห้า มิลนะครับโอ้โหทำจานเป็นฮับทองให้ดูฮับทองหน่อยนี่ฮับทอง ทองแบบบรอนซ์สีทองแบบออกชาๆหน่อยสวย ตัวนี้ตัดกับล้อดำๆนะโอ้โหดูขึ้นแน่นอนนะครับอ่าชุดเบรกพานาเมล่าโอ้โหหก pot หลังสี่ pot นะครับจานหน้าสี่ร้อยห้ามิลนะครับจานหลังสามเจ็ดศูนย์มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่ฮะ แจ๋วๆแบบนี้นะครับอ่านะครับแล้วก็ขา ซี เอ็น ซี นะครับตรงรุ่น Mu-X นะจัดให้นะเห็นไหมฮะ พานาเมล่านะครับหก pot สี่ร้อยห้าโอ้โห จิกตรงแน่นอนรับรองไม่ต้องรองแหวนไม่ต้องรองน็อตนะครับใส่ขันใส่ได้เลยอ่าตรงรุ่นนะฮะสเกลจิกตรงแล้วฮะรถตัวนี้สมัยนี้ทำมามาตรฐานอ่าเบรก ล้อยางโช้คเซ็นเซอร์วัดลมยางน็อตล้ออ่ะสายถักมีสายถักเฮลนะครับนี่สายถักแท้นะครับเพราะว่าเบรกแรงดันสูงเพิ่มสายถักเข้าไปด้วยนะครับนี่มีมาในชุดนะครับมาตรฐานแน่นอนอ่า ส่วน ถ้อยเสียนะครับตรงรุ่นกับ Isuzu Mu-X สองจุดสอง Max Force นี่ฮะ เจ ดี ซี Titanium ตัวนี้นะครับ ลายเส้นตรงกับรถรุ่นนี้นะครับมาตัวนี้ตรงรุ่นเป๊ะๆปลายจะเป็นไทเทเนียมแบบนี้ฮะสวยๆดูลงตัวนะครับนี่ สองจุดสอง มีแล้วนะจ๊ะมาจัดได้นะครับ ฝากระโปรงนี่คาร์บอนหล่อๆนะครับลาย เอฟ วัน นะครับ ตัวเคมเลสซิ่งนี่เขาเรียกว่าอันนี้จะเป็นตัวพรีเมียมอ่าโลโก้ทองนะครับนี่ แจ่มๆแบบนี้ งานสวยนะครับเป็นอีกหนึ่งลายคาร์บอนที่นิยมกันนะในหมู่ รถ D-Max และ Mu-X นั่นเองอ่านะครับโอ้โห เท่าไหร่เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คร่าวๆนะครับคันนี้ก็น่าจะมีประมาณ สามแสนอาจจะไม่ทอนเจาะลึกไหมราคาเจาะลึกไหม หรือว่าสนใจถามดีกว่านะ จะดีกว่านะอ๋อครับว่าบางทีสินค้าเรามีชุดโปรโมชั่นชุด real time ให้แบบไหนอะไรยังไง โทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า สองนะครับเป็นเคสเคสนี่เป็นไงราคาเรามาตรฐานอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเราได้สินค้าช่วงโปรโมชั่นบ้างนะครับสินค้าจัดได้ตามงบประมาณลูกค้าบ้างไม่ใช่หรอกเดี๋ยวบอกราคาไปลูกค้าจะถอดใจกันซะเปล่านี่แม่ลูกค้าผมใจดีทุกคนครับไม่มีใครถอดใจหรอกสำหรับสินค้าคุณภาพแบบนี้อ่านะฮะรู้ๆกันอยู่ฟ้าเจริญยางยนต์แต่งของดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะฮะ ชอบแบบไหนชอบสไตล์อะไร ทำได้หมดทุกแบบขอให้บอกเราไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจริงๆนะฮะ สำหรับลูกค้ามีงบเท่าไหร่ผมเน้นย้ำนะลูกค้ามีงบเท่าไหร่มาคุยกับผมผมจัดให้ได้ทุก step บอกเลยว่างบประมาณไม่ใช่ปัญหาแต่สิ่งที่มีค่าที่สุดคือคุณภาพที่ผมมอบให้อะอย่าลืมนะก่อนจะไปชมกันว่าคันนี้จะออกมาหน้าตาหล่อประมาณขนาดไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยช่องฟ้าเจริญยางยนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยโอ้โหดูดิแม้ก็จะได้คลิปร้อนขนาดนี้ร้อน ช่วงนี้ทำยอดจัดไปครับผมขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะฮะที่มาอุดหนุนฟ้าเจริญยางยนต์นู่นคันนู้นอีกคันหนึ่งเห็นปะมาแล้วโถแจมแจมมิวมิว Mu-X ฟ้าเจริญยางยนต์จบให้ครับเดี๋ยวไปชมความหล่อกันกับคันนี้ไป
Uh, just right there, sharp up here. Gamma J. Hester. Pajero Sport, we roll through fire and dirt. Veggie wheel rims, yeah, we flex with no hurt. So Toya grip, holding tight on every turn. F J Wheel Shop, that's the place where we burn. Hey. Cruising through the block, heads start to stare. L E D lights like lightning in the air. P P V beast, big body, mean face. Looking like a king, owning every space. Got that vagewheel shine, straight up aggressive. Fist so clean, ride looking impressive. Toyota traction, smooth like butter. No slip, no slide, even through the gutter. F J Y Wheel Shop, the mod game's boss. Fix your style up, no matter the cost. Staff got skill, the vibes on point. Best in the game when you wanna anoint. This Pajero's a legend, not just a ride. Mountain City, we slide with pride. Lift kits, tints, whole new kit. When I pull up, yeah, they feel Pajero Sport, we roll through fire and dirt. Veggie wheel rims, yeah, we flex with no hurt. Toto your grip, holding tight on every turn. F J Wheel Wheel Shop, that's the place where we burn. Modding ain't a hobby, it's the art of the real. From bolts to wheels, we chase that feel. My Pajero Sport ain't just for show, it's geared up fierce, ready to go. So if your dreams got horsepower and chrome, F J Y's the spot where your ride finds home. Rims tight, tires right, rolling clean and mean. Pajero Sport, yeah, we the kings of the scene.
ส่งงานกันอีกหนึ่งคันนะฮะ กับ Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบห้า ท้าย อาร์ เอส คันนี้ฮะ โอ้โห ตัวท็อปหรูๆมาสีเทาไอเกอร์นะฮะ คันนี้ในหัวจากสุราษฎร์ธานี โอ้โหฮะ คุยกันทางเพจ Facebook นะครับ แล้วมั่นใจในฝีมือของเรา โอ้โห จะคุยก็คุยซะหน่อยนะว่าคนมีฝีมืออะไรประมาณนี้ ก็ไม่ครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณแล้วนะที่ให้ความไว้วางใจนะให้ทีมงานของเราได้ดูแลรถใหม่ป้ายแดงๆที่ยังไม่ได้รับรถเลยฮะคันนี้ลูกค้าดิวตรงมาบอกว่าเป็นธุระหน่อยครับอ่าสไลด์รถมาทำให้หน่อยนะครับ ก็เลือก custom สินค้ากันแบบจุใจกันเลยฮะแบบไม่มียกคันเร่งครับบอกเลยว่าอันไหนดีจัดหมดเลยนะครับคันนี้อ่ะมาดูรายละเอียด detail กันครับว่าคันนี้แต่งอะไรกับเราไปบ้างนะครับคันนี้นะฮะเป็นรถ Isuzu Mu-X นะครับตัวท็อปตัว อาร์ เอส นะฮะแท้ๆเลยนะเป็นออปชั่นตัวตัวท็อปสุดแล้วกันนะฮะตัวรุ่นพิเศษตัวท็อปสุดของ อาร์ เอส นะครับล้อเดิมๆก็มาเป็นขอบ ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับแต่ว่าดีไซน์ก้านล้อไม่ถูกใจนะครับก็ fitment ลดไม่ได้ก็เลยมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก่อนเบื้องต้นนะครับแต่ของเรามันมีครบนะของมันมีครบก็จบได้ทุกอย่างจริงๆฮะเริ่มต้นก่อนนะคันนี้ก็เพิ่มเติมนะฮะคันนี้เป็นสเกิร์ตหน้านะฮะนี่เป็นกันชนหน้าเพิ่มเติมนะของกาโต้นะฮะนี่ใส่ ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งกลางก็ครบหมดเลยนะฮะทั้งชุดนะด้านด้านรอบนอกอะไรประมาณนี้นะฮะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับนี่ หล่อๆแบบนี้ลงตัวเข้าธีมกับคุมโทนดำ สติกเกอร์หลังคาเดิมๆยังไม่ได้ลอกออกนะครับปกติจะเป็นสีดำแบบนั้นนะฮะรถเพิ่งออกจากสต็อกมานะครับเราก็เลยยังไม่ลอกเดี๋ยวให้เขาทำความสะอาดแล้วลอกทีเดียวเลยนะฮะชุดล้อนะครับชุดล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อ vagewheel นะฮะเป็นล้อแท้แบรนด์ vagewheel เห็นโลโก้ไกลๆก็รู้แล้วของแท้แน่นอนนะครับ เป็นล้อ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง สีดำเงา Gloss Black อ่ายอดนิยมนะครับเป็นลายก้าน วาย เรียวบางนะครับตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ใส่เบรกโตฮะเพราะว่าล้อจะมีลักษณะดีไซน์ก้านที่บางห่างนะครับถ้าเบรกเดิมมันก็จะดูโล่งๆไปหน่อยนะฮะแต่พอมีเบรกใหญ่ๆมันจะดู fitting แล้วมันเข้ากันแล้วมันหล่อมากๆนะครับสำหรับยางนะครับตัวนี้เลือกใช้เป็นยาง Toyota Open กันที่ เอ ที สาม เช่นเคยนะครับแต่ว่าตัวนี้พิเศษนิดนึงนะครับกับทรงหน้า หนึ่งจุดห้า หลังสอง ของเราเนี่ยปกติเราจะใช้ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ คันนี้ลูกค้า request มาถามว่าใส่เป็น ห้าห้า ได้ไหมอ่า ผมก็ไม่ติดอะไรครับผมผมก็จัดให้อยู่แล้วสไตล์แบบจัดให้ตลอดไม่เคยขัดอยู่แล้วฮะเขาบอกว่าอย่าขัดใจวัยรุ่นอย่าขัดใจวัยรุ่นนะวัยรุ่นชอบอะไรจัดให้แบบนั้นครับ request มาเราจัดให้ สองหกห้า ห้าห้า ยี่สิบ ตัวนี้ไซส์จะโตขึ้นนิดนึงก็จะทำให้รถดูทรงอวบใน step หน้า หนึ่งจุดห้า หลัง สอง เนี่ย fitment เขาจะเปี้ยเลยครับตอนนี้จะดูแบบแน่นๆนะครับส่วนชุดช่วงล่างนะครับอันนี้จัดทรงโดยชุดโช้ค Profender นะครับที่เราใช้กันเป็นประจำก็คือหน้า Queen Series หลัง Piggyback นะครับมีปีกนกปรับองศารูปหมากกันโค้งปรับระยะคือครบเซตเลยอ่าเซตนี้ก็เป็นเซตที่เราเซตกันแบบเนียนๆนะฮะตัวปรับตัวจูนเซตค่า preload สปริงรับรองขับนุ่นนวลชวนฝันแน่นอนสำหรับโช้คชุดนี้นะฮะอ่ามาดูเบรกกันบ้างนะครับเบรกเนี่ยเป็นเบรก custom นะครับตัวนี้เป็น Panamera นะครับเป็นเบรกใหญ่ๆนะครับดูโตๆดูกล้ามใหญ่ๆดูสไตล์ลงตัวกับล้อที่มันมีลักษณะโล่งๆแบบนี้ ก็เลือกเป็น Panamera เลยครับลูกค้าบอกขอไปแบบสุดๆเลยจานหน้าสี่ร้อยห้ามิลโอ้โหดูฮะเต็มจานหลังปั๊มนี่เบียดเลยฮะใกล้เบียดกับล้อขอบยี่สิบเลยไหมครับเต็มท้องล้อเลยแบบทีเดียวแบบนี้ สวยๆกันเลยนะ ล้ออ่าตัวเบรกนะครับทำเป็นสีเขียวมุกทองตัวนี้เป็นสีตัวใหม่นะครับอ่าจะแจ่มว้าวขนาดนี้จะใกล้เคียงกับโลโก้ อาร์ เอส อ่า อาร์ เอส ก็จะเป็นลักษณะโลโก้สีเขียวเหมือนกันนะครับก็ทำคุมโทนให้มันเป็นโทนเดียวกันนะเบรกหน้าหก pot นะครับหลังสี่ pot หลังเนี่ยผมทำเป็นจานสามร้อยเจ็ดสิบนะครับหน้าสี่ร้อยห้าโอ้โหบอก clearance ดีๆมากๆนะครับแล้วก็ตัว hub จานนะครับทำเป็นสีทองทองชาๆดูให้มันอ่อนให้มัน soft ลงแล้วมันจะสวยลงตัวนะกับล้อโทนสีดำนะครับยางก็ตัวหนังสือขาวปกติอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อยอ๋อลืมพูดไปนิดนึงนะฮะลูกค้าเลือกเป็นชุด Steelmate นะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดลมยางนี่ของ Steelmate เลยสี่ล้อป้องกัน ยางเสียหายได้ยางรั่วเราจะรู้ก่อนเตือนเราก่อนนะครับนี่นะฮะเห็นไหมชุดเบรกด้านหลังเนี่ยมีเป็น เบรกสี่ pot นะครับคือตัวนี้เป็นเบรกสี่ pot ตัวนี้นะครับจานสามร้อยเจ็ดสิบ hub ทองช้าเหมือนกัน มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับรุ่นนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าจากเดิมโรงงานมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอใส่ตัว Panamera ไปแล้วเนี่ยมันต้องแยกเป็นเบรกมือไฟฟ้าตัวเล็กๆแบบนั้นนะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับดูโดยรวมแล้วหล่อเหลาเอาการแบบนี้นะครับอ่าเพิ่มเติมในด้านท้ายไหม ด้านท้ายเนี่ยลูกค้าบอกว่าเอาคาดเอวกลางด้วยของ Freeform นี่นะฮะตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับนี่เส้นยาวๆนะต่อกันนะก็สวยดีนะครับก็จะเพิ่มกริมมิคของรถให้ดูหรูดูเท่มากขึ้นนะครับสุดท้ายนี่ท่อ เจ ดี ซี นะครับตรงรุ่น Max Force สองจุดสอง ใส่ได้เลยขันน็อตลงตัวเป็นปลายไทเทเนียมหล่อมากๆนะเพิ่มแรงม้าด้วยเขาบอกเพิ่มแรงม้าเพิ่มกำลัง torque ขับดีขึ้นแรงขึ้นเดี๋ยวไปลองกันว่าแรงจริงหรือเปล่านะพาดูรอบๆหน่อยทรงดูทรงเรื่องทรงข้างหลังเห็นไหมครับปกติเนี่ยเราจะจัดเป็นแบบยางสองหกห้า ห้าสิบเนาะมันก็จะบางลงนิดนึงนะครับแต่อันเนี้ยใส่เป็น สองหกห้าห้าห้า นะครับ ก็ดูเต็มซุ้มอ่าดูดูอวบดู fitment แน่นๆแบบนี้นะฮะโอ้โห สวยๆแบบนี้ นะครับก็เป็นแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่ชอบความนุ่มนวลในขอบ ยี่สิบ นะครับแล้วเรื่องน้ำหนักของล้อตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเป็นล้อ flow forming เป็นล้อน้ำหนักเบานะครับมีความแข็งแรงมีความเป็นมาตรฐานของแบรนด์ vagewheel อยู่แล้วนะฮะ สำหรับคนที่ชอบแนวการแต่งสไตล์เรียบหรูดูดุดันแบบนี้ใน Isuzu Mu-X ไม่รู้มีใครถูกใจกันบ้างหรือเปล่ากับทรงแบบนี้ดูรอบๆคันฟิล์มดำคุมโทนสวยๆแบบนี้อ่ารถหล่อๆแต่งประมาณนี้สวยว้าวกันเลยทีเดียวอ่าดูด้านหน้าครับดูดูความโหด ใส่ชุดสเกิร์ตชายร่างนะมันก็สวยประมาณนี้นะฮะเห็นปะ หล่อๆลงตัว สวยจริงๆนี่ดูแสงลงดูแสงลง ดูแสงลงดูแสงลงรถดูแสงลงรถหน่อยอือหือเป็นไง ออร่ามันจ้าซะเหลือเกินนะอ่ะ ส่งท้ายกันแล้วกันนะกับคลิปนี้นะครับใครที่กำลังจะเล็ง ไว้ว่าจะซื้อรถครอบครัวสักหนึ่งคันจะแต่งแนวทางไหนดีจะเป็นสายลุยนะครับหรือว่าจะเป็นสาย racing นะครับก็มีให้เลือกมากมายหลายอย่างนะครับแต่อันเนี้ยจะซิ่งก็บอกว่าซิ่งได้นะจะหรูก็ดูดีจะลุยก็ไม่ได้กลัวนะครับกับสเต็ปแบบนี้ยาง all terrain นะครับล้อสไตล์ก้านไวๆตอนนี้มันกำลังมากับสเต็ปของเราเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนฟ้าเจริญยางยนต์นะก่อนจากไปนะครับวันนี้ไปกันสั้นๆง่ายๆแบบนี้นะดูรีวิวกันมาเยอะนะกับรถ Isuzu Mu-X ก็แต่ละคันแต่ละแบบแต่ละโฉมนะฮะก็เป็นแนวทางนะครับตรงคลิปไหนถูกใจคลิปไหนทักมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านแดงเราดูแลเสมอสำหรับลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลรถสวยๆของท่านนะครับอ่ะก่อนจากไปนะฝากเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งหน่อย เอฟ ซี Fanpage จะได้เห็นกันเยอะๆนะฮะ แล้วก็ฟ้าเจริญยางยนต์อยู่ตรงแยกสวนสมเด็จนะปากเกร็ดนนทบุรีนะครับอยู่จังหวัดนนท์อำเภอปากเกร็ดอยู่ริมถนนติวานนท์นะครับถ้าใครจะมาหรือใครสนใจอะไรก็ทักมาได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง อ่าเบอร์นี้ผมดูแลเองดูตอบทุกแคทตอบตอบทุกสายไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ ถ้าใครมาไม่ถูกก็กด Google Map ได้เลยพิมพ์ฟ้าเจริญยางยนต์รับรองไม่หลงแน่นอนถ้าหลงโทรมานะครับรับปรึกษาปัญหาเรื่องรถนะครับว่าจะแต่งแบบไหนดีอะไรยังไงจะเอาแบบนุ่มจะเอาแบบรุยจะเอาแบบแข็งเราได้หมดรถขึ้นลงง่ายอ่าเห็นไหมสเต็ปนี้ใช้งานได้นะสเต็ปขึ้นลงง่ายก็ใช้งานได้สำหรับคนที่ ชอบแบบรถสไตล์ไม่สูงมากไม่ต้องเขย่งขึ้นเดี๋ยวผมพา ไหนๆจะไปแล้วเนี่ยนะจะเอาอีกหน่อยนะแต่ว่ารถเรา มีผู้สูงอายุเห็นไหมครับคือรถเราไม่ต้องเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องปีนขึ้นอันนี้เบาะชั้นสองนะนี่เบาะหลังก็ชั้นสองนี่ไม่ได้เบาะปกตินะเห็นป่ะขึ้นง่ายลงง่ายนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวสเต็ปแบบนี้อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากไว้กับคันนี้ เอฟ ซี สุราษฎร์ธานีนะครับในหัวเมืองใต้ในหัวเมืองปักใต้ใส่ไม่ยั้งกับของแต่งแจ่มๆคุณภาพกับเราฟ้าเจริญยางยนต์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ จบแจ่มไม่เกรงใจใครฟ้าเจริญยางยนต์แล้วคุณจะรักถ้าคุณรู้จักเราจริงๆไป